สวัสดีค่ะครูถาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูแป๋วค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูถามีนิทานเกี่ยวกับอารมณ์นะคะถ้วยฟูก็เหงานะมาฝากทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยนะคะ
ถ้วยฟูก็เหงานะ เมื่อฉันเหงา ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลก และไม่มีใครรักฉันเลย เมื่อฉันเหงา ดูเหมือนใครๆก็สนุกสนาน ยกเว้นฉันคนเดียว ความรู้สึกเหงา อาจทำให้เราคิดว่า ไม่มีใครเหมือนเราเลย มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้ฉันเหงา เช่น เวลาที่ฉันดูแปลกไป หรือรู้สึกแตกต่างไปจากคนอื่น เวลาฉันต้องการความช่วยเหลือ แต่ทุกคนดูเหมือนไม่ว่างเอาเสียเลย หรือเวลาที่ฉันรู้สึกอึดอัดใจ พูดไม่ออก บอกไม่ถูก ทั้งๆที่รอบตัวฉันก็มีใครๆอยู่มากมาย ใครๆก็คงเคยเหงา รู้สึกว่าตัวเองแตกต่าง หรือรู้สึกว่าเข้ากับใครๆไม่ได้เลย เมื่อฉันเหงา ฉันจะพยายามคิดว่า มีคนอีกเป็นร้อยเป็นพัน ในโลกนี้ที่เหงาเหมือนกัน หรือไม่ ฉันก็จะชวนหูนุ่ม เพื่อนสนิทของฉัน มาเล่นอะไรที่พวกเราชอบเหมือนกัน ความเหงาไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไปหรอกนะ เพราะความเหงาทำให้เรามีเวลาฟังเสียงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง และหาทางออกให้กับตัวเองได้ นั่นแหละที่ทำให้ฉันรู้สึกดีมาก และบางครั้ง การที่ฉันแตกต่างนี่แหละ ที่ทำให้เพื่อนๆ และทุกคนในครอบครัวชอบฉันที่สุดเลย
คุณครูแป๋วล่ะคะพอฟังนิทานไปแล้วครูแป๋วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็นึกกลับมาทบทวนตัวเองว่าเราเคยเกิดความเหงาบ้างไหม และเราหาวิธีการจัดการกับมันยังไงคุณถาล่ะคะเคยเจออารมณ์ความรู้สึกเหงาแบบนี้บ้างไหมคะ
เคยเจอค่ะครูแป๋วอารมณ์นี้นะคะครูถาเคยเจอกับตัวเอง เมื่อเวลาเรารู้สึกเหงาอะค่ะ เราก็จะกลับมาอยู่กับตัวเราเอง พอเรากลับมาอยู่กับตัวเราเองแล้วอะค่ะ เราก็ได้กลับมาทบทวน กลับมายอมรับในความรู้สึกของตัวเอง เสร็จเราก็หาวิธีค่ะ หาทางออกให้กับตัวเองว่า อารมณ์นี้เราจะปรับยังไงกับตัวเราครูถาก็จะไปหาหนังสือนิทานนะคะ มานั่งอ่านให้ลูกฟัง ชวนลูกมาฟังนิทานนะ เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง เขาก็จะมานั่งฟังเราแล้วอารมณ์นั้นนะคะ มันก็จะหายไปเมื่อเราเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนพฤติกรรมของเราไปเลยอะค่ะ พอเราเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา มันจะทำให้ความรู้สึกของเราหายไปเลยค่ะ
อย่างส่วนตัวแต่เนี่ยจะจัดการโดยการแบบ เปิดเพลงฟัง เปิดเพลงที่มันมีความสนุก จะได้กำจัดความเหงานั้นหรือหา คลิปวิดีโอ ตลกตลกให้เราฟัง ก็จะได้ผ่อนคลายความรู้สึกเหงาหรือความโดดเดี่ยวออกไปค่ะ
ค่ะหลังจากฟังนิทานกันแล้วนะคะ คุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะ ก็จะมีความรู้สึกเหงาอยู่กับตัวเอง แต่ครูอยากจะชวนเด็กๆว่า แล้วเราจะหาวิธีในการกำจัดความเหงาของเรายังไง
อย่างแรกเลยนะคะก่อนที่เด็กๆจะไปหาวิธีการให้เด็กๆอะค่ะกลับมารู้สึกก่อนว่าเรารู้สึกกับความเหงานั้นอย่างไร แล้วเราค่อยกลับไปหาวิธีการที่จะ delete ความเหงานั้นออกจากตัวเราค่ะ
ค่ะได้ฟังการแนะนำจากคุณครูแป๋วแล้วก็คุณครูถาแล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนสามารถรู้ได้ถึงอารมณ์เหงาของตัวเอง แล้วก็หาวิธีการหาทางออกให้กับตัวเองได้แน่นอนค่ะ และครั้งหน้ามาเจอกันนะคะ ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ